ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วนะฮะ นายโดนี่ทางช่อง Dony Bmy ในรายการเที่ยวตลาดสัตว์เลี้ยงนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปอัปเดตราคาสัตว์เลี้ยงที่ตลาดนัดจตุจักรเหมือนเดิมนะฮะ เป็น sugar glider ฮะ นี่เป็นจอนนี่เอ่อเป็นแมสซี่ที่ผมเลี้ยงไว้นะฮะ ซื้อมาจากร้านพี่บัตร ตอนนี้ก็เริ่มเป็นหนุ่มแล้ว ติดสัตว์ หัวก็ล้านนิดนึง แต่ยังไงเดี๋ยว ผมจะไปอัปเดตให้เพื่อนๆดูว่าที่ร้านพี่บัตรมีอะไรนะฮะ เดี๋ยวเราไปเลยฮะ นี่
ตัวนั้นเป็นทูแพทหางขาวตัวผู้
นี่อันนี้อันนี้ได้ได้
ตาแดงใส
นี่ไม่ใช่ออกกล้องนะ
ทูแพทสีสูงราคาปกติ
เนี่ยถูกแพทนะครับ ก็มาถ่ายกัน
ตัวเมียสอง
มีสีอันนี้
ลูซิติก
ลูซิติก ตัวเมียสองพันนะครับเนี่ยโมตาอิ
นี่อี ขา
โมตาอินี่คือเพื่อนๆจะเห็น
แต่ตอนนี้ติดขาน้อย ตัวเมียก็ประมาณสองพันสาม
นี่ครับ ตัวเมียก็สองพันสามอ่ากิ้งก่าเขาอะครับเพื่อนๆนี่
เอ่อมีสามนะครับ สวยกว่านี้แล้ว
ไปไหนล่ะ
ตัวเมียสอง
นี่ครับเพื่อนๆแมสซี่มา ครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะไปอัปเดตราคาชูก้าที่ร้านพี่บัตรนะครับผมขออนุญาตให้ อาหารตอนเช้าให้กับชูก้าของผมก่อนนะฮะนี่เป็นลูซิติก ผมว่าตอนเช้าเนี่ยผมสังเกตว่าเจ็ดโมงถึงแปดโมงเนี่ยเขายังไม่นอนหลังจากแปดโมงแล้วเขาจะนอน ผมก็จะให้อาหารตอนเช้ามื้อเช้าให้เขากินเนี่ย อันนี้ก็เป็นคีมิโน่ตาแดงครับผมก็จะให้อาหารเม็ด ให้หนอนอะไรอย่างเงี้ยให้เขากินก่อนก่อนนอนนะฮะ sugar glider ที่ผมเลี้ยงเนี่ยมีอยู่สามคู่กับอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ ทุกเช้าก็จะเป็นอย่างนี้ ผมก็จะให้เขากินก่อนที่เขาจะไปพักผ่อนเนี่ยสำหรับตัวนี้ก็คือแมสซี่นะฮะเป็นอ่า เป็น ทูแพทินัมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาแมสซี่ไปตัดเล็บที่ร้านพี่บัตรด้วยครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านพี่บัตรนะฮะ
Thousand years later.
แต่ถ้าแต่ถ้าผู้สวยเมียสวยมันก็สวยไปเลยจบ
นี่เพื่อนๆเราอยู่ร้านพี่บัตรนะครับ วันนี้เรามา เดือนละครั้งเรามาอัปเดตราคาสัตว์เลี้ยง ที่ร้านพี่บัตรนะฮะเนี่ยชื่อช่องผมนะฮะ นี่ยังมีตัว
ตัวนี้ก็ทูแพทใช่ไหม
ตัวตัวโชว์ยังมีนะฮะเนี่ยตัวผู้เพื่อนเพื่อนบอกนะ เพื่อนตัวผู้เนี่ยต่อให้มันหัวเกิดยังไงผมรับประกันแล้ว ผมเลี้ยงมาแล้ว ยังไงขนมันก็จะขึ้นมานะครับพอมันหายหายติดสัตว์หรือว่าอะไรนะฮะเพื่อนๆตัวผู้ก็ไม่ต้องบางบางคนก็บอก
ไม่รู้จะจำไม่ได้เลยเพิ่งขายไปไม่กี่ตัวเอง
บางคนก็บอกว่า ตัวผู้จะหัวล้านอะไรเงี้ยมันไม่จริงครับมันหัวล้านเป็นช่วงเดียวนะฮะเนี่ยเพื่อนๆ
นี่ผู้
เนี่ยร้านพี่บัตร นะครับ พี่บัตรวันนี้มีอะไรเนี่ยในร้านพี่บัตรเนี่ย
นี่ผู้น่าจะเมียมีแค่สองตัวนี้
ฮะ
ก็มีมีแต่ทูแพท
นี่มีทูแพทนะครับเพื่อน
อันนี้ทูแพทสีทั่วไป ทูแพทสีอ่อน
นี่ นี่ทูแพทสีอ่อนนะฮะเพื่อน นี่สวย
อันนี้ลูซิสติกใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมพันสามเท่านั้น
ๆนี่ให้เพื่อนๆดู นะฮะ
คุณไม่ได้ไปปล่อยใครไปเกินใช่ปะ
เนี่ยฮะ
ไม่รู้ไงยังงง
นี่
หาไม่เจอด้วย
ผมให้เพื่อนดูเลยอย่างนี้เลย
คนเมื่อกี้เขาเอาอะไรไปเอาไอ้ตัวใหญ่ไปไม่ใช่เหรอ
ตัวใหญ่ทั้งคู่
ถ้าอันนี้คะสีอะไรเขาเรียกว่าสีอะไร
เนี่ยนี่มันเป็นทูแพทนะครับที่บ้านที่พี่บัตรเทอนี้กำลังฮิตอยู่นะฮะเพื่อน
คีมิโน่ตาแดง
ตาดำเท่าไหร่คะ
นี่ตัวเมียสีอะไรวะทูแพทสีสูงราคาปกติ
เนี่ยทูแพทนะครับมันจะมีสองชนิดนะฮะทูแพทสีสูง
มันเหลือตัวเดียวตัวเมีย
ทูแพทธรรมดาครับ
ทูเพชร
นี่ทูแพทธรรมดาราคาเท่าไหร่ครับพี่บัตร
ดอกเหลือง
ทูแพทก็ได้ พันแปดกับสองพันตัวผู้พันแปด
ตัวผู้พันแปดตัวเมียสองพันนะฮะเพื่อนๆ
สองพัน
เนี่ยมีทูแพท
มันไม่ใช่คลิปที่เขาถ่ายหรือเปล่าที่เห็นเนี่ย
สี เนี่ยครับ
มันเหลือตัวนี้ตัวเดียว
เนี่ยครับ
เป็นตัวรองจากไอ้ตัวใหญ่
เนี่ยแล้วก็ แล้วก็เนี่ยมีทูแพทสีสูงนะฮะ เนี่ยฮะแล้วทูแพทสีสูงอะครับเพื่อน
ก็
เออพี่บัตร
ประมาณสองพันสองกับสองพัน
สองพันสองกับสองพันนะฮะเพื่อน
อ่าสีมันจะแตกต่างกันเลย
ๆเนี่ยฮะสีสีจะแตกต่างเลยนะฮะเนี่ย
แต่ถ้าเป็นตัวนี้เปิดอยู่สามพันห้าเป็นโมแพท
เนี่ยโมแพทก็มีนะฮะเพื่อนๆ
ใหม่ล่าสุดเลยกล้องซูมได้จะเป็นหางขาว
นี่
หางเป็นสีขาว
เป็นหางขาว สวยๆครับ
ตัวจะเป็นสีอ่อน
เนี่ย
มันต่างกันเลย
เนี่ยเพื่อนดูขนมา
หางขาวว่าหางดำ
ต่าง ดูต่างเลยฮะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูข้อเปรียบเทียบระหว่างโมแพทกับไอ้นี่
นี่เดี๋ยวให้พี่บัตรเปรียบเทียบนะครับเพื่อน
ถ้าเป็นตัวพิไอตัวโมแพทหางก็จะขาวหมดหางจะไม่ดำ
ๆ
นี่เปรียบเทียบ
อ๋อเนี่ย
เห็น
โมซาโมซาอิธรรมดานี่ก็จะเป็นตัวที่หาง
ไม่อันนี้ทูแพทธรรมดาอันนี้เป็นโมแพท
อ๋อตัว ตัวแพทธรรมดาครับเนี่ย
หางจะดำ แต่ถ้าเป็นโมแพทหางจะขาวสีตัวจะอ่อนกว่า
นี้นี้กำลังเพิ่งมาครับเพื่อนๆเนี่ยก็เลยยังเพียวอยู่เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดู ทูแพทเนี่ยเนี่ยตัวนี้เป็นทูแพทธรรมดานะฮะนี่ แล้วส่วนนี้โม โมซาอิแพลตินัมนะเนี่ย สวยๆฮะ ให้เพื่อนๆดูนะฮะ
อันนี้โมแพทโมแพทไม่ใช่โมสี่ตัวนี้เป็นโมแพท
อ๋อ โมแพทินัมโอเคครับ
โมแพท โมแพทคือตัวใหม่
โอเค โมโมแพทนะครับเพื่อน
อันนี้คือคีบิโนตาแดง
นี่คีโมโนตาแดงก็มีนะฮะที่ร้านวิบัตินะฮะ เออ เนี่ยฮะนี่ตัวน่ารักหน้าตาแบ๊วเลยฮะ
ใสสวย
สวยๆ ตาแดงสวยๆนะฮะเนี่ย เนี่ย เนี่ย ไม่ต้องกลัวครับเพื่อนๆ
ก็ประมาณพันแปดตัวผู้พันแปดตัวเมียสองพันสาม
อ่าราคาก็เท่ากันครับ ตัวผู้พันแปดตัวเมียก็สองพันห้าสองพันสาม
สองพันสาม
อ่าสองพันสาม
ราคาคุยได้
ราคาเนี่ยมาคุยได้ท
รับี่ประกันเป็นราคาส่งราคาถูกราคาถูกแต่ของเกรดเอ
ร้านพี่บัตรนะ นี่ดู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 
ของสภาพสวย
ดูความน่ารักของน้องนะฮะ เพื่อนดู นี่คือ sugar glider นะฮะ
ถ้าทูแพทมันสวยอันนี้เป็นโมซาอิ
เนี่ยออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว มา เนี่ยครับเรามาดู sugar ที่ร้านพี่บัตรครับเรียงตัวเลยนะฮะเนี่ย สีสีที่มีวันนี้คือเพื่อนๆเนี่ยผมมาถ่ายตอนเย็นผมบอกให้ก่อนเช้าเช้าเนี่ย หมดไปแล้วนะครับ ผมน่ะไม่ดีเองทำธุระอะไรอยู่อยู่ที่บ้านอันเนี้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรเรามาตอนเย็นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาถ่ายกันเนี่ยมีสีอันนี้
ลูซิติก
leucistic นี่
ขาว วี ไอ พี
ขาว วี ไอ พี นะครับเพื่อนๆเอาถามก่อน leucistic เนี่ยที่เขาเขาชอบมาถามว่า leucistic มีตาแดง leucistic มีตาแดงไหม
มีแต่ราคามันต่างกันเยอะ
ราคามันแตกต่างกันเท่าไหร่
ก็ประมาณตอนนี้ก็ประมาณห้าหกพัน
ห้าหกพันถ้าเป็น leucistic ตาแดงนะ
ใช่ใช่มีมีเลย
อ่า เนี่ยเพื่อนๆมีมี
เดี๋ยววันหลังจะเอามาให้ดูเก็บอยู่บ้านอยู่
ถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็ติดต่อพี่บัตรได้นะ leucistic ตาแดง
มีมีอยู่บ้าน
ที่เขาหาเนี่ย
ขาวขาวตาแดง
แล้วก็นี่นี่นี่คือสีขาวเนี่ยเป็น leucistic ธรรมดาตาดำเนาะ
ใช่ก็ตัวผู้พันสามตัวเมียพันห้า
เนี่ย เนี่ยตัวผู้พันสามตัวเมียพันห้า
ใช่
ราคายังเท่าเดิมเลยนะครับ
ขนสามชั้น
ขนสามชั้นใช่ไหม
เกรดเกรดส่งนอก
เกรดส่งนอกนะครับเนี่ย เนี่ยครับเพื่อน
สภาพสวย
นี่สภาพสวยนะครับเนี่ยลูกค้ามา นะฮะมาดู
อันนี้ก็เป็นโมซาอิ
นี่ฮะ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเราไปต่อเลยโมซาอิถึงมีน้อยเราก็จะขายนะครับเพื่อนเนี่ย โมซาอิ
โมซาอิก็ประมาณพันแปด
นี่ โมซาอินี่ตัวผู้พันแปด
ครับผมพันแปดสองพัน
ตัวเมียสองพันนะครับเนี่ยโมซาอิ
ประมาณนี้
โมซาอินี่คือเพื่อนๆจะเห็นจะ
เป็นรั้วสวยตอนนั้นแต่ตอนนี้สินค้าน้อยมาก
นะฮะเพื่อนๆจะเห็นว่าสีสีโมซาอินะก็จะเป็นสีเหมือนอะสีดำอ่าข้างหลังแล้วก็หัวหัวขาวหางขาว
ด่าง หัวขาวหางขาว เท้าขาว
เท้าขาวเนาะ
อ่าทั้งองค์ประกอบครบ
นี่เนี่ยเพื่อน นี่ผมให้ดูเลยเนี่ยราคาก็ตามนั้นนะฮะเนี่ย
อ่าประมาณพันแปดสองพันราคาเบาๆ
นี่ นี่คือผมถ่ายที่มีก่อนนะถ้าตัวอื่นก็มีแต่แต่ที่ร้านมีบัตรก็ต้องสั่งเนี่ยอันนี้คือ
บูแพทแต่เป็นสีพิเศษ
ทูแพทเป็นสีพิเศษฮะ
อ่าครับ
เป็น
ตัวผู้ก็ประมาณพันหกถึงพันแปด
อ๋อตัวผู้พันหกถึงพันแปดนะฮะ
ตัวเมียก็ประมาณสองพันสองพันสาม
ตัวเมียก็สองพันสองพันสามนะฮะนี่
จากราคาสามพันห้า
นี่คือนี่คือถูแพทนะฮะ
เราขายไม่เกินราคานี้
เนี่ยครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูเลย
โฟกัสสีสูงสีจะสว่าง สีจะออกสว่างสวย
สี สีสวยนะครับเพื่อนๆนี่ผมจะให้เพื่อนๆดูเลย
ไซส์ปลอดภัยสองเดือนครึ่ง ไซส์ดีเลย
เนี่ย
สีนี้สวยแน่นอน
นะฮะ เนี่ยแล้วก็เนี่ยมีคิมิโน่
มี บิโน่
คิมิโน่ก็เหลือน้อยละ
ก็เหลือไม่กี่ตัวแล้ว จากเมื่อเช้าเป็น
นี่คือเมื่อเช้านี่เยอะมาก
หลักสิบตัว
อ่าพี่บัตรบอกเนี่ยคิมิโน่ก็แล้วคิมิโน่นี่คือมีตาดำด้วยไหม
แล้วก็มีมีมีตาแดงทั้งหมด
คิมิโน่ไม่มีตาดำเนาะ
ใช่เป็นตาแดงแล้วก็มีถ้าเป็นตาแดงใสก็ไม่ได้แตกต่างกัน
เอ่อ อืมมีทับ
ราคา
ตาแดงทับทิมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ตัวผู้ก็ประมาณพันหกถึงพันแปด
พันหกถึงพันแปดนะฮะเพื่อนๆ
ตัวเมียก็ประมาณสองพันสาม
นี่ครับ ตัวเมียก็สองพันสามนะฮะเพื่อนๆดูได้นะฮะ นี่แล้วก็นอกนั้นเนี่ยมีอะไรอีกอ่ะ นี่คืออะไร
ทั้งหมดแล้วตัวโชว์ก็เหลือสองตัวสุดท้าย
นี่ว่านี่ ตัวโชว์ก็มีนะฮะเนี่ย
พรีเซนเตอร์เอามาเยอะวันนี้ลูกค้าเหมาหมด
เพื่อน นี่มาเยอะเลย นะฮะ นี่แล้วก็นี่มี
แต่ตอนนี้ทูแพ็คมาแรง
อ่านอ normal ก็มีที่ร้านแกนะฮะเพื่อน
ห้าร้อยลวด
ห้าร้อยนี่ตัวผู้เนาะ นะฮะ
ตัวเมียก็ประมาณหกเจ็ดร้อย
ตัวเมียตัวเมียก็เจ็ดร้อยนะฮะเพื่อนๆเนี่ย
ตัวผู้ห้าร้อย
นี่ normal ก็มีฮะของแกที่ อ่า normal ของแกก็สีสวยนะครับเพื่อนๆนะฮะ
เล็กอันนี้เล็กพริกขี้หนู
นี่หน้ากลมแบ๊วเลยฮะนี่ นะครับ นะฮะมาดูได้นะฮะแล้วเนี่ยที่ร้านแกเนี่ยตอนเนี้ย มีเนี่ย bearded dragon
สัตว์เลื้อยคลานมีเบียดมีกบ
อ่ามีอ่ากิ้งก่าเขาอะครับเพื่อนๆนี่
มีเบียดมีกบ
ไปไหนล่ะ นะฮะ
มีงู
มี beard นี่ราคาเท่าไหร่เนี่ย
เมกาซู อาทิตย์นี้เจ้าของเขาเซลล์เหลือสองพันเจ้าของซื้อสามพันห้าขายแค่สองพัน
ละ นี่ คือคือเจ้าของเขา
สมัยก่อนไม่ต่ำกว่าสามหมื่น
นี่เซลล์ครับสองพันเหลือเออสามพันเหลือสองพันห้า
แล้วสีดีมาก สีนี้ไม่ต้องหาเลยในตลาดไม่ต่ำกว่าหมื่น
นี่สวยนะฮะ เพื่อนๆเนี่ย ที่ร้านแกตอนนี้มี
เขาไปออกงานห้างมา
อ๋อพี่เมย์เนี่ยนะ
ใช่
นี่
รับประกันสีนี้ราคา
เนี่ยอันนี้แล้วอย่างนี้ทำไปทำพ่อแม่พันธุ์ได้หรือยัง
ได้เลย
เนี่ยนี่กำลังลอกเลยฮะเพื่อนๆเนี่ย
ได้ลูกแน่นอน และสีสูงมาก
สวยนะฮะมาดูได้นะฮะ
วี พีด้วย
นี่ ให้ดูเลย
เซลล์นะครับราคาเซลล์ปล่อยได้พันสองไปเลย
นะฮะ นี่ฮะ เพื่อนๆมาดูนะ เนี่ย แล้วก็เนี่ยนอกนั้นก็จะมีพวกงูต่างๆนะฮะเนี่ย อันนี้งูงูอะไรนะ
บอลไป
บอลไพทอนนี่ เนี่ย เนี่ยมีกบฮันฟ็อกก็มีนะฮะเนี่ยดูดิเชื่องไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เขาเกาเกลือนเลย <laughs> เนี่ยฮะ เดี๋ยวเรามาดูเนี่ย ที่ร้านแกจะเปิดทุกเสาร์เสาร์อาทิตย์นะฮะเพื่อนๆ
หาไม่ได้ ราคาเซลล์เลือกเอาเลย
ก็จะอยู่ตรงประตูสาม เจเจมอนะฮะ
ขายขายให้หนึ่งล้านครับราคานี้
อ่า ผมจะมา
มีสองพันห้ามีตัวนี้สี่พันตัวนี้ก็ฝากตอนนั้นสองพันห้า
ผม ผมก็วันนี้มาแวะที่ร้านแกนะฮะ ก็พอดี
ตัวนี้ก็ฝาก
พอดีพาพาเจ้าเมสซี่มาให้แกช่วยตัดขนตัดเล็บนะฮะ ตอนนี้ก็เมสซี่ก็ซึมอยู่นะฮะเนี่ย
ตัวนี้พันสองเลยนะปล่อย
ผมจะบอกแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะถ่ายสัตว์เลี้ยงผมที่ที่ร้านนะฮะ
สี่ห้าเดือน
นี่เมสซี่คงหิวแล้ว นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเมสซี่ก่อนนะฮะ
ตัวเมียสอง
นี่ครับเพื่อนๆเมสซี่มาเที่ยวนะครับนี่ พาให้พี่บัตร มาช่วยตัดตัดเล็บนะครับเนี่ยตัดเล็บหมดหมดแล้วนะฮะเนี่ย
นอกนั้น
ไม่เจ็บแล้ว
ห้าเรื่อง
คือเมสซี่เนี่ยเป็นเพศผู้นะฮะเพื่อนๆอันนี้เพิ่งหายจากการเป็นสัตว์ฮะ หัวก็
สี่พันมีคู่สองพันห้า
ช่วงเป็นสัตว์เนี่ยหัวก็ร้อนนิดหน่อย ผมบอกไว้ก่อนเลยนะฮะ เนี่ยฮะเพื่อนๆตอนนี้เมสซี่ก็หายหัวล้านแล้วนะฮะ
ราคาเซลล์
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวผมจะบอกว่าคือของผมเนี่ยเป็นตัวผู้นะฮะเพื่อนๆ
ตัวเมียมันมีแค่
แต่คิดว่ามันจะเป็นหัวล้านแต่ที่ไหนได้เนี่ยตอนนี้ ขนเริ่มขึ้นแล้วนะฮะเนี่ยเพื่อน เดี๋ยวเมสซี่ต้องไปอาบน้ำนิดหน่อย
นี้ตัวเมียแล้วก็มีตัว
เนี่ยสวัสดีเพื่อนๆนะฮะ เนี่ย ก็เนี่ยร้านพิบัติก็ประมาณนี้มีลูกค้าเยอะเลยเดี๋ยวไปดูเนี่ยฮะ
ปล่อยได้ทุกตัวตัวนี้จะแพงหน่อยหางขาว กินเก่ง
ครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างฮะกับการอัปเดตราคา sugar glider ที่ร้านพิบัตินะฮะก็ร้านพิบัติเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตราคาเรื่อยๆนะฮะก็ราคาก็จะประมาณนี้จะไม่หนีไปกว่านี้ฮะอาจ อาจถ้าเป็นบางอาทิตย์ก็อาจจะถูกกว่าในคลิปรู้ไหมก็แพงกว่าในคลิปมันก็ขึ้นอยู่กับกลไกตลาดณเวลานั้นเนาะเพื่อนๆแต่ยังไงเพื่อนๆก็แวะมา เวียนดูพูดคุยกับพี่บัตรได้ที่ร้านแกตรงบูธข้างตึก jjmall เยื้องเยื้องประตูสามนะฮะแกจะเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเนาะก็ เหมือนเดิม เพื่อนๆ ฝากกดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะฮะแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ